สตา้าปนศาปีสต์ปสต้าปสต้าปีสต้าปสต้าปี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 สตนานี้นีต้าต้งปีสต้าสตอนนี้มปาปีสต้าปีส้าปีสตีตาีาสตต้าปาปีสตีสต้สต้าาปี้สต้าปีสต้นนาปาปีสตตาาีตา ตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเลอปะราชิตาปัลลังเกสีเสปะทวิโพคาเลอภิเสเกสัพพุทธานังอกับปโตปโมติสุนากตังสุมังคาบังสุปภาตังสุ สุขโมโหตจสุเยตังบามะจาริสุปัตติคิณังกายกรมมังจากรรมมังปัจจากินังปัจจากินังโนกรรมังปีิทิเตปัาคินังปัาคินังนิกขตวานาละปันตะเทปปัคคินง